ที่เป็นโลกหรือทุกข์นั่นเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านว่าทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคเรียกว่าอริยสัจสี่ ทุกข์ต้องกำหนดรู้สมุทัยต้องละ มรรคต้องเจริญ นิโรธทำให้แจ้งเราพูดกันได้อย่างนั้น คำคำนี้แหละมันไม่เข้าใจ แต่เราพูดได้เพราะเราไปเรียนตำราจดจำเอามาพูดกัน แต่การกระทำนั้นไม่รู้ ดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าจะรู้ล่วงหน้าไม่ได้ จะคาดคิดเอาไม่ได้ ต้องรู้ ต้องเห็นต้องเป็นต้องมีแล้วจึงจะเข้าใจว่าทำอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นทำอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ยเข้าใจอย่างนั้น ที่อาตมาพูดนี่ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรทั้งหมด ศึกษาตัวเองให้เรารู้ตัวเองจริงๆถ้าหากเราไม่รู้ตัวเองเราจะไม่รู้โลกเลย จะไม่รู้ทุกข์ เช่นสามีภรรยาอยู่ด้วยกันเนี่ยบางทีซกต่อยกัน นี่ หลวงพ่อเคยได้ยิน แต่บ้านหลวงพ่อทางนี้จะพูดยังไงไม่ทราบ อย่ามายุ่งนะลูกตัวเองก็เคยพูดอย่างนี้อย่ามายุ่งนะ กูใจหายนะนี่ก็รู้จักอยู่แล้วว่าใจหายทำไมยังไม่ทิ้ง เอาไว้ทำไมอันนั้นพูดได้ไม่รู้จัก เดี๋ยวเตะนะตีนะ เดี๋ยวเบื้องท่อกำปั้นท่อแม่มือเดี๋ยวท่อแสงหิ่งห้อยเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเบื้องหน้ากันไม่เห็นเนี่ย อันนี้แหละแสดงว่าไม่มีความละอาย ร้ายเท่ากับสัตว์เดรัจฉานทีเดียว สัตว์เดรัจฉานเจ้าของเอาเข้าให้กินทุกวันบางทีมันคิดไม่ดีกัดเจ้าของก็มี คนเนี่ยมันไม่รู้จักหน้าที่ของมันจะถือว่าคนไหม คนไม่รู้จักหน้าที่ก็ต้องเรียกว่าสัตว์เดรัจฉานหน้าตาแข้งขามือเท้าก็เป็นคนก็จริง ดังนั้นมาที่นี่ที่เรามาพบกันวันนี้ก็ต้องพยายามพูดให้คนรู้จักหน้าที่ของคน ให้รู้จักคำว่าโลกโลกหมายถึงความแสบเผ็ด แสบเผ็ดที่ตรงไหน อย่างที่พูดแล้วเมื่อกี้มองไม่เห็นลูกก็ไม่ถือว่าลูกตัวเอง ภรรยาสามีก็ไม่เคยว่าเป็นภรรยาสามีตัวเอง แต่เมื่อมันเป็นโลกขึ้นมาจริงๆแล้วโลกชนิดนี้แหละมันร้ายกาจที่สุด แล้วก็มีในสัตว์ มีในคนแต่มันไม่มีในคนแต่มันไม่มีในสัตว์ ทำไมจึงมันไม่มีในคนเนี่ยเราทำมันไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้มันมี สิ่งที่เราทำไม่ได้แต่เรียกว่ามันไม่มี ในขณะที่เราอยู่เดี๋ยวนี้อยากโกรธนะโกรธลองดูที่นี่ โกรธไม่เป็นมาอย่างไรก็ไม่โกรธโกรธไม่เป็นเนี่ยเพราะมันไม่มีในเรา เอาบัดนี้ทำความรู้สึกตัวเนี่ย ทำกำมือรู้สึกตัวได้แสดงว่าสิ่งที่มันมีกับเรานะเราไม่สนใจ เราไปสนใจสิ่งที่ไม่มีในเรา มันก็เลยไม่รู้จัก อันนี้หลักพระพุทธศาสนาสอนมาก็ใช่ จึงให้ทุกคนทำความรู้สึกตัว ตื่นตัว ทำความรู้สึกใจตื่นใจเหมือนกันกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านว่าสัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้น แล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลาย ให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้เนี่ย ถ้าเราทำเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วก็ต้องเห็นต้องเป็นต้องมีเหมือนกันกับพระพุทธเจ้า ดังนั้นคนจึงไม่มีตาทิพย์ เมื่อคนใดมีตาทิพย์ก็ต้องมองเห็นอย่างที่พระพุทธเจ้าเห็น ดังนั้นการเจริญสติหรือทำความรู้สึกตัวนี่จึงมีค่ามากที่สุด จะเอาเงินไปซื้อไม่ได้จะรักษาศีล ให้มันเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้ จะไปทำความสงบให้มันเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ทำได้ ทำวิธีไหน อย่างที่เคยพูดให้ฟังนั่นแหละ การทำการพูดการคิด ให้มันรู้สึกตัว เคลื่อนไหวโดยวิธีใดก็ให้มันรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวมากขึ้นมากขึ้น ความไม่รู้มันก็หายไปทีละนิด ทีละนิดทีละนิด คนเราก็เหมือนกันที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นไม่เคยเข้าใจ ตั้งแต่ตัวเล็กๆมาก็ตามเมื่อไปฟัง จากบุคคลที่รู้ หรือคนที่เข้าใจ ฟังคำเดียวสามารถที่จะรู้ได้ บางคน ไม่สนใจฟังตั้งหลายครั้งก็ไม่เข้าใจ ก็เลยอยู่ในธรรมนั่นเอง คนก็ไปติดตำราก็คล้ายๆกัน ติดดีก็คล้ายๆกันคนติดสุขก็คล้ายๆกัน ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าให้รู้ ให้เห็น ให้เป็นให้มีเหมือนกันกับพระพุทธเจ้า รู้อะไรเห็นอะไรเป็นยังไง อันนี้คาดคิดเอาไม่ได้ ฟังแล้วจะไปจำเอาคำพูดของคนอื่นไปพูดไม่ได้ วิธีที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ที่สุดของทุกข์ ต้องเห็นที่สุดของทุกข์ นี่ว่าไปถึงแล้วแห่งนั้น แห่งนั้นคือที่คือไปถึงเรื่องชีวิต เรื่องจิตใจ ชีวิตของทุกคนมันมีอยู่ที่นี้ อยู่ที่คนนั่นแหละ ไม่ได้เดินไปที่ไหนแหละ ที่ว่าพระพุทธเจ้า ตรัสรู้เพราะการทำทางจิตทางใจ เรียกว่าพระพุทธเจ้าบำเพ็ญทางจิตทางใจ ใครจะพูดเรื่องอะไรก็เรื่องของคนที่ไม่รู้ ก็ต้องพูดไปอย่างนั้นเราก็ต้องสงบได้ เราไม่ไปสนใจกับคนที่ไม่รู้ คนที่ไม่รู้เนี่ยมันอยากพูดไปยังไงมันก็พูดเพราะมันไม่มีความละอาย คนที่พูดไม่ถูกหลักไม่ถูกไม่ตรงนะจะถือว่าคนนั้นเป็นมีความละอายไหมมันไม่ละอาย มันไม่ละอายมันจึงพูดได้อย่างนี้ความละอายแก่ใจมันไม่ละอายแก่ใจมัน โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปมันไม่คิดว่าคนอยู่ที่นั้นจะมีคนรู้เหมือนเราหรือจะรู้กว่าเรามันไม่ได้คิดเลย มันจึงไม่กลัวกับคนอันนี้แหละเรียกว่าโลก โลกมันต้องเป็นอย่างนี้สับสนวุ่นวายเดือดร้อนเนี่ยเป็นอย่างนี้แต่คนนั่นน่ะ บางคนอย่างที่หลวงพ่อพูดอย่าง คนอาจจะรู้ดีกว่าหลวงพ่อก็มีที่นี่ หรือจะไม่เหมือนหลวงพ่อก็มี หรือจะไม่เท่าหลวงพ่อก็มีเราต้องรู้สิ่งที่เรารู้นะพูดสิ่งที่เรารู้นั่นแหละอย่าไปพูดสิ่งที่เราไม่รู้ พูดสิ่งที่เราไม่รู้บางคนเกิดมีความสนใจท่านทำได้ไหม แล้วจะว่ายังไงเราทำไม่ได้ เราก็ทำไม่ได้ทำไม่ได้ถ้ามาสอนทำไม มันก็ผิดสินี่เขา เนี่ยพูดอวดอุตริมนุสสธรรมคือธรรมอันยิ่งของมนุษย์ ที่ไม่มีในตนขาดจากความเป็นภิกษุ ภิกษุแปลผู้เห็นภัยทั้งหมด ดังนั้นจึงว่ารู้เห็นเป็นมีเข้าใจแล้วก็พูดได้ พูดได้ถ้าไม่พูดให้คนฟังคนมาสนใจก็ต้องสอนเขาได้ วิธีที่อาตมาพูดเดี๋ยวนี้นี่นะ อาตมา กล้า ยืนยันรับรอง ว่าในตำราเขาพูดเอาไว้ ผู้ที่ทำสติปัฏฐานสี่หรือเจริญสติปัฏฐานสี่ ให้ติดต่อกันเหมือนลูกโซ่ อย่างนาน7 ปี อย่างกลาง7 เดือน อย่างเร็วที่สุดนับตั้งแต่1 วันถึง7 วัน อานิสงส์ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดโดยทันว่า หนึ่งเป็นพระอรหันต์ในปัจจุบันภพนี้ ถ้าหากไม่ได้เป็นพระอรหันต์ในปัจจุบันภพนี้ ต้องเป็นพระอนาคามีแน่นอนที่สุด พระอนาคามีนั้นจะได้มาเกิดในมนุษย์อีกชาติหนึ่งของท่านว่าอย่างนั้น แล้วก็ จะได้ไปเกิดใน รูปสัญญีพรหม ในอรูปภพพรหมไม่มีรูป แล้วก็จะได้ตรัสรู้ที่นั่นแหละที่เมืองพรหมนั่นแหละ เป็นพระอรหันต์ไปนิพพานเลย อันนั้นมันไกลนะ อาตมาเข้าใจมันไกลคำว่าพรหมนี่ก็เราไม่ได้เข้าใจพรหมนี่ก็หมายถึงพรหมวิหารนั่นเอง มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมืองพรหมอันนี้ ดังนั้นคนจึงศึกษาให้รู้จักแล้วก็ทุกคน มีชีวิตมีจิตมีใจเหมือนกันถ้าเราคิดเห็นอย่างโอ้คนมันไม่รู้ เมื่อมันไม่รู้เราจะทำยังไงกับมันมันจึงจะรู้ เราก็ต้องพูดให้มันฟังเมื่อมันสนใจจริงๆมันก็ต้องรู้เมื่อมันไม่สนใจมันก็ต้องไม่รู้ คนทุกคนต้องการแต่ไม่รู้เท่านั้นเองจะไปติดเอาเพียงแค่ความสงบ ความสงบแบบนั้นมันไม่สงบแบบคนคุก มันยังมีโลก พูดให้ฟังมันยังมีโลกโลกอะไร คือโลกโมหะ โมหะมันควบคุมไว้มันจึงหนีจากโมหะไม่ได้มันก็อยู่ในถ้ำนั่นเอง เมื่อโมหะมีอยู่แล้ว โลภะมันก็ต้องมีอยู่ที่นั้น เมื่อมีโลภะแล้วโทสะมันก็ต้องมีอยู่ที่นั้นคนใดหัก ละเลิก เลื่อนลดลงหรือหนีจากโมหะ โทสะโลภะไม่ได้คนนั้นก็เป็นโรคประจำ เป็นโรคประจำชีวิตแม้จะมีเงินจากหมื่นล้านแสนล้านก็ยังเป็นโรคอยู่นั่นเอง คนที่ยังไม่มีเงินก็ตาม ไม่มีอะไรก็ตามแต่เขาไม่ให้มันหลงตัว ไม่ให้มันลืมตน ต้องรู้สึกตัวตื่นตัวรู้สึกใจตื่นใจ คนนั้นเรียกว่าไม่หลงตัวไม่ลืมตัว คือไม่ต้องไปเพ่งเลงคนอื่นมากเกินไป แต่คนอื่นก็ต้องดูให้เห็น ดังนั้นจึงว่าเราทุกคนอยู่ด้วยกันศึกษานำกันได้ รับรองมาว่าถ้าทำความรู้สึกตัวบ่อยๆ ทำความรู้สึกใจบ่อยๆ ความรู้สึกอันนี้แหละมันจะสะสมขึ้นมาสะสมขึ้นมาสะสมขึ้นมา ความไม่รู้มันจะหายไปทั้งหมดเลย ความไม่รู้หายไปหมดแล้วมันจะเป็นยังไง เหมือนกับถอนผมออกจากศีรษะเท่านี้เอง พอได้ถอนออกมาปุ๊บ รากผมมันตายทั้งหมดเลย พอได้ถอนออกมาเส้นใดก็ต้องตายเส้นนั้นเพาะไม่ได้เลยผมเนี่ย เพาะไม่ได้กับ ผลไม้อื่นๆดังนั้นจึงว่าทำให้มันเป็นจริงๆ พระพุทธเจ้าท่านสอนคน สอนโดยละเอียดละออที่สุด คำว่าละเอียดละออในทางนี้เข้าใจนะ ว่าอย่างนั้นละเอียดละออ ว่าละเอียดละออเหมือนกันเนี่ย สอนอย่างประณีต คำว่าประณีตเนี่ย เมื่อเราสอนอย่างประณีตก็ทำอย่างประณีต มันก็ได้ของอย่างประณีตขึ้นมา สอนละเอียดมันก็ได้ของละเอียดขึ้นมาสอนหยาบหยาบมันไม่ได้ของหยาบหยาบขึ้นมา เหมือนกัน ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนแต่เรื่องประณีต สอนเรื่องจิตเรื่องใจดิมองไม่เห็นเลย บางทีมันคิดเราไม่รู้เลย คิดแล้วเราก็ไปตามมันเนี่ย เราไม่ได้ทวนกระแสของความคิดเมื่อมันคิดเราไม่เห็นเราไม่รู้ มันก็เลย ถูกปิดไว้ มันก็เลยเผยตัวมันไม่ได้ ดังนั้นจึงว่าให้เราเห็น ให้เรารู้ให้เราเข้าใจเรื่องของจิตนี้ เมื่อเราเห็นเรารู้เราเข้าใจความคิดแล้วมันเหมือนฟ้ากับดินมันกวนไปทั้งหมดเลย ให้ทานมันก็จะมาที่ตรงนี้ รักษาศีลมันก็จะมาที่ตรงนี้ความสงบมันก็จะมาที่ตรงนี้ เพราะเราจะเห็นที่สุดของทุกข์ ที่สุดของทุกข์ คือตัวจิต ตัวใจของคนนี้เองชีวิตจริงๆมันไม่เคยรู้ว่าทุกข์ว่าสุขก็ตัวจิตตัวใจของเราที่มันว่าทุกข์ ที่มันว่าสุขมันว่าเองมัน ไม่มีคนใดจะพูดให้มันมันพูดเองมันถ้ามันชอบใจ มันก็ว่าชอบใจ ถ้ามันไม่ชอบใจมันก็ไม่ชอบใจทั้งชอบใจและไม่ชอบใจนี่เป็นโลกทั้งหมดเลย ที่ไม่ชอบใจมันโลกชนิดมันแสบเผ็ด เรียกว่ามืดสีดำหลวงพ่อว่ามืดสีดำประเดี๋ยวมืดสีขาว ที่มันชอบใจเนี่ยโลกอันนั้นเรียกว่าโลกที่เรื้อรัง โลกเรื้อรังไม่รู้จักว่าเราเป็นโรคชนิดหนึ่งอยู่ในตัวเราเราไม่รู้มันเลย นานๆขึ้นมา มันก็ ทำให้เราเดือดร้อนได้โรคชนิดดีใจเนี่ยสำคัญ ดีใจเราเรียกว่ายังไงภาษาแบบเรียกว่าโลภะเนี่ย โลภะจะเกิดขึ้นมาได้เพราะเรื่องอะไรเพราะเราไม่รู้ อันไม่รู้แล้วเราจะว่ายังไงก็เพราะโมหะ โมหะก็แปลว่าไม่รู้ ถ้าเราปราศจากโมหะ เราจะว่าอย่างไรก็ว่ารู้สึกตัวเนี่ยอันความรู้สึกตัวจึงมีค่ามากที่สุดและประณีตที่สุด ไม่ใช่รู้อย่างไปอย่างมาอย่างนี้อันนี้มันรู้หยาบหยาบ อย่างที่เราจะรู้ละเอียดปราณีตลงไปคือเราพลิบตาทดลองดู กำมือพลิกมือรู้สึกตัวความรู้สึกอันนี้คนอื่นจะรู้กับเราไม่ได้ จังว่าความผิด และความถูกต้องคนอื่นจะรู้ก่อนเราไม่ได้ จะรู้เหมือนเราก็ไม่ได้ แต่รู้เหมือนกันแต่ว่าคำพูดเข้าใจกันได้เดียวรู้เหมือนกัน ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าสัตว์ทั้งหลายคือเราตถาคต เมื่อยังไม่รู้ก็ต้องเสาะแสวงหา ทางพ้นทุกข์นี้เอง เมื่อพระองค์รู้แล้วพระองค์ก็เลยว่าให้ทำอย่างพระองค์ให้มีสติรู้ ในอิริยาบถทั้งสี่ท่านสอนยืนก็ให้มีสติ อันสติก็ให้รู้นั่นเอง เดินก็ให้รู้นั่งก็ให้รู้นอนก็ให้รู้ มันเป็นสี่อิริยาบถอันนี้วันนี้ คู่เหยียดเคลื่อนไหวโดยวิธีก็ให้รู้เนี่ยคำว่าคู่เหยียดนี่ก็หมายถึงคู่แข้งคู่ขา หรือคู่ศอกคู่เขาเรานี่แหละกำมือเหยียดมือเนี่ยเป็นแบบคู่เหยียดเคลื่อนไหวเลยการเคลื่อนไหวพริบตาเนี่ยมันเคลื่อนไหวอย่างนี้ หายใจมันเคลื่อนไหวอยู่เลย ความคิดบัดเนี่ยมันเคลื่อนไหวอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา แต่คนเราไม่ได้สนใจเรื่องความคิด อันความคิดเนี่ย มันเป็นอันตรายร้ายกาจที่สุด เราซกต่อยกันกับเพราะความคิดนี้เอง นึกว่าเราจะชนะเขาจริงๆพอได้ซกเข้าไปชนะเขาไม่ได้แพ้มาเนี่ยเป็นยังไง ดังนั้นนักมวยอาตมาเคยเปรียบนักมวยที่จริงจริงๆเขาไม่ต้องไหว้ครู ขึ้นในเวทีต้องซกทันที ซกที่ตรงไหนซกหลุมตา ซกหลุมตาทั้งสองตาแล้วมันต้องเจ็บตาเนี่ยเจ็บมากที่สุด เจ็บเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะ พอได้ซกหลุมตาได้มืนตาไม่ได้เลย นักมวยเก่งก็ต้องเหมือนกันนะว่าดูความคิด พอได้มันคิดเราเห็น เรารู้เราเข้าใจความคิดก็เลยถูกหยุด ปรุงไปไม่ได้ บัดนี้เมื่อเราไปดูความคิดมันเนี่ยมันก็ไหลไปเลยไหว้ครูไปแล้วบัดนี้เราต้องถอนตัวออกมาอยู่กับความรู้สึก เพราะความรู้สึกอันนี้เราทำได้ความคิดเราทำไม่ได้ มันไม่มีตัวไม่มีตนพระพุทธเจ้าถึงว่าเราตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้น พระพุทธเจ้าไปถึงที่สุดของทุกนี้เอง เมื่อถึงที่สุดของทุกแล้วเหมือนกับที่เรา สละอะไรที่ออกจากตัวเรา แล้วเราก็เลยไปพูดว่าพระพุทธเจ้าได้สร้างสมอบรม บุญวาสนาบารมีมามาก พระพุทธเจ้าตัดผมครั้งเดียวเนี่ย ผมในศีรษะของพระพุทธเจ้าไม่ยาวอีกต่อไป อันนั้นเป็นคำพูดนะ ไม่ใช่จริงรับรองไม่เป็นของจริงจริงโดยที่ของไม่จริง จริง แต่เป็นของไม่จริงแต่เราไม่รู้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าหรือใครพูดก็ตามว่าคนรู้แล้วต้องหุบปากพูด มันพูดไม่ได้ ก็เลยว่าเอิ้นหุบปากพูด คำว่าพระพุทธเจ้าตัดผมข้างเดียวเนี่ยไม่ใช่ตัดผมศีรษะมันเป็นกฎของธรรมชาตินะ เมื่อถึงที่สุดแล้วมันจะเข้าสู่สภาพของมัน เมื่อมันเข้าสู่สภาพของมันแล้วอาตมาก็เคยพูดให้ฟังมีเชือกไนล่อนผูกเสาต้นนั้นผูกเสาตัด ดึงตัดตรงกลางปุ๊บมันจะสะท้อนออกจากกันมาติดเสาในตามเดิม ครั้นั้นมันก็จะขึ้นไปติดเสาตามเดิมดังนั้นความคิดมันจึงจะไปไม่ได้มาไม่ได้ มันจะเข้าสู่สภาพของมัน เมื่อมันเข้าสู่สภาพของมันแล้วมันออกมาไม่ได้ อันนั้นเป็นของจริงแต่จังว่าเราไปเข้าใจว่าตัดผมข้างเดียวไม่ใช่อย่างนั้น เพียงดูความคิดนี่แหละ เพียงความเคลื่อนไหวนี่แหละ มันเป็นเองความเป็นเองมันมีอยู่แล้วพร้อมแล้วที่จะปรากฏให้คนทุกคนได้ แต่เราไม่เข้าใจ เราไปติดความสงบไปติดความสงบมันก็เลยไม่ได้รู้เราไปนั่งอย่างนี้ พอดีนั่งไปที่ก็ไม่เห็นคนก็สงบจริง บางทีมีของไว้ที่ตรงหน้าเรา ผู้ร้ายมาเอาของเราไปเราก็ไม่เห็นเดือดร้อนแล้วนี่ ถ้าเรามีปัญญาพูดให้ฟังเพียงเล็กน้อยเข้าใจ สมมุติเราบ้านหลวงพ่อมีงัวมีควาย วัวควายไม่ใช่งัวควายว่าตามตัวหนังสือเพื่อนเพื่อนร้อยฟังวัวควายบ้านหลวงพ่อเรียกว่างัวควาย ถ้าไปเลี้ยง งัวเลี้ยงควายเนี่ย ผู้ร้ายเดี๋ยวนี้มันมาก จังหวัดเลยหลวงพ่อได้ยินไปเที่ยวนี่เขาว่าผมเด็กน้อยไปเลี้ยงควาย ผู้ร้ายมาญาติเอา กับเด็กน้อยไปได้ อันนี้เราไปนั่งหลับตาก็ยิ่งสบายใจมันยิ่งเอาไปได้ดี ของเสียสงบไหมไม่สงบ คันไม่สงบไปทำทำไมก็เพราะไม่รู้ รู้อย่างไม่รู้อันนี้ไม่ใช่รู้จริงรู้อย่างไม่รู้ มันไม่รู้มันจึงสอนอย่างนั้นจึงมันไม่มีหิริความละอายแก่ใจ มันไม่มีโอตตัปปะว่าคนอาจจะรู้ดีกว่าเรามันไม่ได้คำนวณเลยจึงว่าหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปกรรม พอไปสอนคนให้หลงผิดมันก็มีบาปมีกรรมมากท่านว่าอย่างนี้หน้าที่ของทุกคนจะเดินไปถึงจุดนั้นได้ ทำไมไปหักห้ามไม่ให้เขาเดินไปได้เพราะเรื่องอะไรก็เพราะเขาไม่รู้นั่นเองจะโทษเขาไม่ได้ ดังนั้นจะเป็นเลือกครูอาจารย์เลือกไม่ได้ต่อเมื่อเราไม่รู้ ต่อเมื่อเรารู้เราไม่ต้องไปถามใครเราก็สอนได้สอนอย่างนั้นเข้าใจอย่างนั้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าสอนคน ทุกเพศทุกวัยทุกชาติทุกภาษา รู้เหมือนกัน ไม่ว่าเลยว่าจะไม่รู้ รู้เหมือนกันผู้หญิงก็ต้องรู้อันนั้น ผู้ชายก็ต้องรู้อันนั้นพระสงฆ์องค์หนึ่งก็ต้องรู้อันนั้น คนรวยๆก็ต้องรู้อย่างนั้น คนจนๆก็ต้องรู้อย่างนั้นเพราะมันมีอย่างนั้นทุกคน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจำเป็นควรศึกษาและปฏิบัติให้รู้ แต่เมื่อเราไม่รู้ เราเป็นคนอยู่เนี่ยตายแล้วจะเอาอะไรมารู้ ใครจะสอนคนตายได้ ตายแล้วสอนไม่ได้ เพราะมันทำไม่เป็นเนี่ยกินข้าวก็ไม่เป็นทำอะไรก็ไม่ได้ถ้าจึงสอนคนเป็นๆนี้เอง แต่คนเป็นๆนี้ไม่อยากเอามันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าตายแล้วจึงจะทำเอาตายแล้วมันจะทำอะไรได้นี่เป็นอย่าง พระพุทธเจ้าได้บุกเบิกมาแล้วทางสายนี้ ทางไม่ใช่ทางท่านก็สอน ท่านบุกเบิกทางเป็นถนนหนทางให้เราเที่ยวไปแต่เราไม่รู้เราไปติดเพียงภาษาคำพูดแปลภาษาบาลี มาเป็นภาษาไทยแปลภาษาไทยให้ไปเป็นภาษาบาลีมันเป็นของยากถ้าผิดก็มันไปไกล พระพุทธเจ้าจึงว่าไม่คืนมาเกิดในเมืองมนุษย์ เมืองมนุษย์ เมืองคนนี่แหละเมืองมนุษย์ นี่มีแต่โลกเท่านั้น เรียกว่าโลกที่พูดเนี่ยโลกโทสะ โลกโมหะโลกโลภะอันนี้โลกอันนี้เป็นโลกที่ทุกคนทำได้ ทำได้ทำไม เพราะโทสะมันก็ไม่มีที่เรา โมหะมันก็ไม่มีที่เรา ความหลงมันก็ไม่มีอยู่ที่เราถ้ามันมีอยู่ที่เราเอาทำดูสิหลงดูสิ มันทำไม่ได้มันไม่หลง อ๋อถ้าโกรธมีที่เราโทสะมีเอาโกรธดูสินี่มันโกรธไม่ได้ ถ้าโลภะมีอยู่ที่นี่เอาทำดูสิเฮ็ดนั่นดูนี่มันเฮ็ดไม่ได้สิ่งนั้นจึงไม่มีที่เรา ต่อเมื่อมันเกิดได้ในขณะไหนเวลาใดแล้วแสดงว่าเราลืมตัว อันลืมตัวนี่เป็นยังไงท่านว่าเหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน คนลืมตัวเนี่ยเหมือนกับสัตว์เดรัจฉานแต่เหมือนกันไม่ใช่เป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน อันตัดผมครั้งเดียวก็เช่นเดียวกัน ดู ความคิดมันคิดมาก่อนรู้ตัดทิ้งไปเลย ให้มาอยู่กับความรู้สึกนี้อันความรู้สึกเราทำได้กำมือมันรู้ทันที ความไม่รู้ไปที่ไหนจะไม่เห็นเนี่ยมันไม่มี บัดนี้เรามองเห็นจิตใจหลงไหม ความไม่หลงเนี่ยมันมีอยู่แล้วความหลงอยู่ไหนมันไม่มีความหลงเนี่ยเราก็เห็นจิตเห็นใจเราแล้วเห็นชีวิตของเราแล้วเนี่ยแล้วชีวิตคนอื่นก็เหมือนกันเห็นแล้วสิเอ้าโอ้ไปฆ่าเขาดูเอ้าฆ่าเขาทำไมเขาก็ไม่อยากตายเหมือนกับเรา แต่เราอยากตายไหมไม่อยากตาย คนทุกคนเกิดมาจึงไม่อยากตาย และไม่อยากทุกข์ อยากมีชีวิตอยู่นานๆอยากมีความสุขเหมือนกันทุกคนเลย เป็นอย่างนั้นแต่ว่าเราไม่รู้จัก ความทุกข์นั่นแหละคือความสุขความสุขนั่นแหละคือความทุกข์ อันนี้พูดอย่างนี้คนอาจจะฝืดเคืองใจโกรธแค้นก็มีนะบางคนคนได้โกรธคนนั้นตกนรกทั้งเป็นนะที่หลวงพ่อจะพูดวันนี้นะ อันที่เรายังมาเกิดเนี่ย เรารู้จักเอามาเกิดมาได้เพราะอะไร เขาว่าคนหมดกรรมแล้วก็ไม่ต้องมาเกิดอ้าวถูกแล้วนั่นนะกรรมนี่หมายถึงอะไร ไม่รู้เลยกรรมก็หมายถึงการกระทำนั่นเอง คนกระทำอยู่แล้วมันต้องมาเกิดแต่ว่าคนเนี่ย เกิดมาต้องมีอย่างนี้ ต้องมีการสืบพันธุ์มีกินมีนอน มีเดินไปเดินมามีอุจจาระปัสสาวะแม้จะรู้มันก็เป็นอย่างนั้นไม่รู้มันก็เป็นอย่างนั้นสัตว์เดรัจฉานก็เหมือน ดังนั้นจึงพระพุทธเจ้าเห็นสภาพนั้นโอ้ อยากของไม่มี มันจะมีทำไมอยากของไม่ได้กิน ของไม่มีมันจะได้กินทำไมท่านว่าอยากของที่มันมีมันจึงกินได้ ถ้าของมันไม่มีแล้วไปหามันก็ไม่พบไม่เห็นเมื่อของมันมีเราไม่สนใจ เราไปสนใจของไม่มี